บรรยากาศยามเย็นฮะ โอ้โหกลิ่นหอมโชยมาเลยฮะเนี่ย เดินผ่านแบบ กลิ่นหอมมากๆเลยฮะ คือดอกวาสนา เนี่ย พวกแมลงพวกผีเสื้ออะไรเนี่ย บินมาตอมกันเพียบเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ยามเย็นๆน้าเล็กพามาชม ดอกไม้สวยๆในสวนของเรานะฮะ นี่คือดอกวาสนา น้าเล็กเคยถ่ายให้ชม ตอนยามค่ำคืนแล้วนะ หลายคนบอกว่าอยากจะเห็นตอนกลางวันว่าดอกมันเป็นยังไง เนี่ย ดอกเขาบานเต็มที่ฮะจะ พลูด้วยสีขาวฮะ ดูฮะ เหมือนแบบเหมือนปุยฝ้ายเลยฮะสวยจริงๆฮะแล้วกลิ่นหอมไกลจริงๆนะลมพัดไปทางไหนเนี่ยใครเดินผ่านเนี่ยโอ้โห กลิ่นหอม คล้ายๆพวกดอกราตรีนะ ดอกไม้ที่มีสีขาวหอมยามค่ำคืนนะ หอมเย็นๆบางคนบอกหอมจนน่ากลัว เดินผ่านแล้ววังเวงนะ เนี่ยเห็นไหม ผีเสื้อ หรือพวกแมลง มาตอมกันเพราะกลิ่นมันหอมมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวดูกันนะ โอ้หอมจริงๆฮะหอมมากๆเลย เนี่ย ยามเย็นๆนะหอมสุดๆเลย ชื่นใจเลย โอ้โหดูแมลงตอมกัน อืมนะฮะ กลิ่นเขาหอมนะ ดู มาเพียบเลยฮะ เป็นเหมือน ผีเสื้อกลางคืนนะ นี่ กลิ่นเขาแบบว่าเออมันโชยไปไกลฮะนี่ นี่ นี่แหละความงามของดอกไม้ความหอมของดอกไม้ฮะ สีขาว สวยงามและก็หอมด้วย นี่ก็คือดอกวาสนาก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ทุกบ้านก็ มักจะปลูกกันนะ หมายถึงเรื่องของ โชคลาภวาสนานะ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สวยกันสุดๆนะ ดูกันใกล้ๆฮะ เราจะเห็นเลยว่า ในแต่ละ ดอกแต่ละดอกเขา ผลิบานจาก ดอกตูมเล็กๆอะนะ เหมือนเหมือนไข่แมงดาฮะ ก็อยากให้กลิ่นมัน ส่งผ่านจอเหลือเกินนะจะได้ทุกคนจะได้สัมผัสได้ว่ากลิ่นมันหอมจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ